ตอนแรกก็ซูมที่หน้าผมนะกัน ไม่ต้องเห็นหน้าแกหรอกเดี๋ยวเห็นไปเลยนะมัน
ไม่ไม่ต้องเห็นหรอกซูมไปที่หน้าของแชมป์ก่อน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่อง Mind K Channel อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมา reaction Heartzel นะครับผมมาจากมาเลเซียนะครับผมก็วันนี้นะครับผมไม่ได้มา reaction คนเดียวนะครับผมก็มีเพื่อนผมมาด้วยคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ
ครับผม ย่างไก่ครับผม
ทำไมมันเงียบวะ มันก็เงียบเลยมั้งอยู่กันสองคนนะ
เออ
ครับบอกได้ว่าหลายๆคนขอคลิปนี้มากันจริงๆใน Facebook ใน ไอ จี นะครับ เพราะว่าคนนี้นะครับเขาเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับมาจากมาเลเซียเรื่องของ beatbox นั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยขอ shout out to ช่องเขาด้วยนะครับ Heartzel นะครับผม Heartzel ป่ะ
ใช่ Heartzel
อ้าวเขาบอก Heart ไม่ใช่เหรอ Heartzel มัน Heart Rocker ไง เออ Heart นะ Heartzel คนนี้เขาชื่อ
เนี่ยมึงไม่เตรียมกันไง
ไม่เตรียมไม่เตรียมเราสดไปเลย ก็คนนี้นะครับเขาชื่อ Heartzel นั่นเองนะครับเป็นนักแข่ง beatbox คนเดิมนะครับที่โหดมากๆนะครับก็บอกกันนะว่าคลิปนี้นะพวกเราสองคนยังไม่ได้ดูนะฮะ
ใช่ครับผม
ดูครั้งแรกจริงๆ
โคตรโคตรด้นสดครับตอนนี้
โอเคเราไปดูอะไรดีกว่ามั้งนะ
โอเค
From Malaysia and I want to win the G B B World Cup twenty twenty-one World League Solo category.
Do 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 do. Are you ready? Get to the other side. Best boy in the club, get your paralyzed. Yeah, I'm not the only one, but my flow's original. Ready to be doing lady at the gas. Could you pop a bit up, yeah, the cat and I put it up and I leave you gratified. So listen well, cause it's basically the or die, get it right. This is about to be papers, you know, like. This is about to be papers, you know, like.
ชอบพี่วาเล
It's about to be. It's about to be whistle dinosaur. Whistle dinosaur.
เบสไปด้วยแล้วก็
เหี้ย
Okay.
เฮ้ยมันเสียงอะไรวะไอ้ตะเกียไอ้เปรี้ยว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 อ่ะ
โพโพสแน่
โคตร
ทำดิ
โคตรชำนาญทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้
เฮ้ยเอา
อีมานเบดยังไม่ได้ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ทำเบสนี่คือ clean มาเลยนะ
ใช่
คือโพสแน่ไว้ยังไก่
อ่า
โพสแน่เนี่ยแม่ง
มันเป็นเสียงแบบไหนไหนลองอธิบายดิ ผิวเป็นแต่ปากอะ
งอลิ้นอ่ะ นี่แหละอันนี้แบบสั้นๆงอลิ้นอ่ะแบบ
อืม อีมานเบดแม่งแบบ แบบ มันคลีนมากอ่ะ
เขาเรียกว่า special sound ใช่ไหม
อ่าฮะ
แบบ sound effect ที่แม่งแบบ ใหม่ๆอะไรมารวมกันคือมันแบบไม่ใช่ beatbox เป็น old school ไม่ใช่แบบอะไรเลยมันเป็นแบบยุคใหม่ไปเลยอะ
ใช่
มันตามทันเลยเสียงไหนที่กำลังแบบฮิตฮิตอะไรเสียงใหม่ๆอะไรคือเขาทำได้หมดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตคือว่า reaction ของผมเนี่ยคือ จี บี บี World League สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันมีหลายคนมากที่ผมตอนนั้นผมได้ตีไปแบบอันดับหนึ่งให้ใครถ้าจำไม่ได้ละมีโชโกกับ
อืม
ใครถ้าคนนี้แหละแล้วก็สติชแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคนเนี้ยพอดูจบนะ แล้วผมว่าอันดับหนึ่งว่ะ
Heartzel เนี่ยนะ
ใช่ใช่ Heartzel ผมว่าอันดับหนึ่งทุกคนอาจจะรู้กันดีว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่แบบ
อืม
ulti ของเขาใช่ป่ะเพราะว่าตอนแข่งนี่คือจะต้องโหดกว่านี้เยอะหรือมีอโนอะไรอย่างเงี้ยแหละคือผมว่าคนนี้ของเล่นเขาเยอะมากเลยว่ะ
ใช่ ตั้งแต่เสียงไอ้นั่นแหละเออ โห
เออ
Hey, what up guys, Heartzel here from Malaysia, and I want to win the G B B World Cup twenty twenty-one World League.
บางทีมันมีช่วงที่แบบรัว sound effect อะฟังไม่ทันเนี่ย
Do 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 do
เสียงอีวาเบสโคตรแน่น
do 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 do. Are you ready? Get to the other side. Best boy in the club, get your paralyzed. Yeah, I'm not the only one, but my
ตรงนี้ก็ พอนะ
อืม
flow's original.
โคตรโฟ
Rather be doing lady at the gas. Could you pop a bit up, yeah, the can't deny. Put it up and I leave you gratify. So listen well, cause it's basically the or die, get it right. This is about to be papers, you know, like.
อืมเหี้ย
เสียงเสียง แมว
It's about to be papers, you know, like.
เนี่ยเสียงแมว รัวเลยอะ
จริงมันเสียงอะไรมากอะมึงฟังไม่ทัน
It's about to be.
It's about to be whistle down the sound. Whistle down the sound.
Detail เขาเยอะมาก
เนี่ยอันเนี้ยมันมันทำพร้อมกันได้ไงอ่ะ
โอ้ลมเยอะต้องใช้ลมเยอะมาก เฮ้ยคลิป
โอ้โห
สองนาทีอ่ะ
ผมว่าน่าจะได้เข้ารอบแล้วถ้าขนาดเนี้ย
ที่ผมยังไม่ได้ดูประกาศกันเข้ารอบเลยที่จริงต้องไปดูก่อนนะ
เหรอ ผมผมก็ยังไม่ได้ดู
เออแต่ผมผมว่าเขาต้องเข้าแล้วมั้งเพราะรู้สึกมัน
ใช่
เหนือขั้นไปเลยอ่ะโอ้โห ก็ Heartzel นะครับมาจากมาเลเซียนะครับผมโหดจริงว่ะโหด ไปตามยุคเลยอ่ะคือ
ใช่คือมันมันเป็น beatbox สไตล์ใหม่อ่ะ
เฮ้ยวันนี้เรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า บี อาร์ โอ
โอ้โห
้ ขนาดดีเลยยังบอกเลยอ่ะโคตรป้าโอ้ย
so insane Heartzel
คลั่งคลั่งมากเลย Heartzel
<laughs> อือหือคือมีแต่คนดังๆมาเม้นต์อ่ะ
โอ้โหดูจากคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์แล้วคือแบบ
อืม
อ่านไม่ออก <laughs> อะไรวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูนึกว่าโหด
ก็มีประมาณนี้นะครับก็คือคลิปนี้มันค่อนข้างที่จะไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะว่าเป็นคลิปที่เขาส่งเป็นวาระขาดนะครับผมในปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับก็คือสองนาทีนะครับก็
อือหือ ใช่
โอเคก็บอกได้ว่าโหดมากตอนนี้ในใจผมนะถ้าเกิดในการแข่งขันในของย่างไก่ได้ดูใครบ้างเนี่ยในของปีของสองพันยี่สิบเอ็ดที่จะมาถึงเนี่ยได้ดูของใครไปบ้าง
ช่วงนี้เหรอครับ
อืม
ช่วงนี้แทบไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเลยนะ
ใช่ครับผมเพราะช่วงนี้แบบไม่ไม่ดู spoil ทั้งนั้นครับ
เนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคลิปเนี้ยผมได้ดูไปแล้วของกิฟเว่นอ่ะ
อ่าฮะ
เขาเขาเรียกกิฟเว่นว่าเป็นแบบเหมือนเขาเรียกเหมือนเป็น master อ่ะที่ว่าใช้เสียงโพส snare
ไออ๋อ
เนี่ยเขาใช้ได้แบบ รัวมาก clean มากแล้วแบบใช้ได้เก่งมากเลยคนเนี้ย
โลก Heartzel อีกเหรอ
แต่ผมว่า Heartzel เขาแบบสุดกว่าของกิฟเว่นเนี่ยของเขาจะใช้เป็นแบบรัวไปเลยอ่ะ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
Heartzel เขาก็จะมีแบบ detail เทคนิคอ่ะเอาไปสลับกับ
อ๋อ
inward bass บ้างเอาไปแบบเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าท่อน drop ท่อนอะไรที่มันมีการผสมผสานที่เยอะกว่าไม่ได้แบบ
อืม
รัวไปเลยอ่ะเหมือนสมมติเป็นที
ใช่ใช่
เค เค ใช่ป่ะ ถ้าเป็นแบบเล่นก็แบบของของกิฟเว่นก็จะเป็นแบบ
อ่า
แต่ของ Heartzel ก็จะแบบ อะไรแบบที่มันมีลูกเล่นอ่ะนะเออ
ใช่มัน เออมันทำให้ดู clean ขึ้นด้วยแหละอืม
สุดจริงนะ
อืม
โหดอยู่แล้วมาเจอกับไมค์แบบดีๆอีกอ่ะ
เออ
โอ้โหสุดจริงก็
อืม
เอ้ยผมคิดถึงเสียงนี้นานแล้วนะคือไม่ได้ยินนี้เสียงกระรอกนานแล้ว
<laughs> เออ ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นคุณ Mind K ที่ลงคลิปนานแล้วครับผมไม่ได้ยินเสียงนี้นานแล้วคิดถึง
ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของ Heartzel จากมาเลเซียนะครับผมก็ จี บี บี สองพันยี่สิบเอ็ด World League ที่จะมาถึงนี้นะครับก็คลิปหน้าอยากให้ดูคลิปอะไรอีกนะครับของใครนะครับก็ขอมากันได้นะครับผม
ครับผม
โอเคถ้าเกิดบ้างไก่บ้างไก่
บางไก่ ย่างไก่
ถ้าเกิดย่างไก่เขาสะดวกหรือว่าอยู่แบบว่างๆก็ให้เขามาดูด้วยก็ได้นะครับผมแล้วแต่ละกันก็จะให้ทำอะไรอีกคลิปหน้าก็ขอกันได้นะครับ
อือฮึ ใช่ ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมไปกดติดตามช่องของ Heartzel ด้วยนะครับแล้วก็ Sweet Beatbox นะครับผม
ฟึบ